วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการเรียนการสอนที่มีองค์ประกอบของการสื่อสาร พร้อมทั้งได้ทักษะศตวรรษที่ 21 กันค่ะ สมมุติว่าเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการพูดคุยกิจวัตรประจำวันนะคะ เป้าหมายของการสื่อสารก็คือให้นักเรียนสามารถถามตอบพูดคุยเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันได้นะคะ มิ้นจำเรื่องฝรั่งที่มาคุยกับแม่ค้าที่หน้าร้านแว่นได้ไหมคะ
อ๋อจำได้ค่ะ
ในกรณีนี้ถ้าเราเอาผ้าปิดตาของแม่ค้าแล้วแม่ค้าไม่เห็นสถานการณ์รับรองว่าแม่ค้าเนี่ยจะไม่สามารถสื่อสารกับฝรั่งได้เลย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างชัดๆอีกสักตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าครูเนี่ยไม่พูดถึงสถานการณ์จู่ๆครูก็ถามมิ้นว่าปกติวันหยุดมิ้นตื่นตอนกี่โมง เป้าหมายในการสื่อสารครูเนี่ยพูดเพื่ออะไรคะ
ถ้าเกิดอยู่ๆก็มีคนมาถามแบบนี้มิ้นไม่รู้เลยค่ะว่าเขาต้องการอะไร
ใช่ไหมคะงั้นเราจะเห็นว่าเพราะว่าไม่มีสถานการณ์อีกคนก็จะงงไปนะคะทีนี้ถ้าครูใส่สถานการณ์สมมุติว่าครูเป็นเพื่อนกับมิ้นเรากำลังคุยกันอยู่ที่ร้านอาหารแล้วเราก็กินข้าวกันไปแล้วครูก็คุยเรื่องสัพเพเหระแล้วครูก็ถามมิ้นว่า ปกติวันหยุดมิ้นตื่นตอนกี่โมงคะ
อย่างนี้ก็คือถามเพื่อที่จะทำความรู้จักกันมากขึ้น
ใช่ค่ะอันนั้นเป้าหมายก็คือเพื่อทำความรู้จักให้สนิทสนมกันมากขึ้นแล้วก็รู้ข้อมูลของกันและกันนะคะตรงจุดนี้จะเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรทีนี้ครูขอเปลี่ยนสถานการณ์เล็กน้อย สมมติว่าครูเป็นหัวหน้า นะคะแล้วจู่ๆมีงานด่วนเข้ามา แต่ว่า มันคงจะต้องไปทำในวันหยุดแล้วครูก็รู้สึกเกรงใจมิ้นมากไม่อยากให้มิ้นเนี่ยจะต้องตื่นเช้ากว่าปกติครูก็เลยถามมิ้นว่า ปกติวันหยุดตื่นกี่โมงคะ
อันนี้ก็คือถามเพื่อที่จะนัดเวลามาทำงาน
ใช่ค่ะงั้นเราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์มีความสำคัญอย่างไร แต่น่าเสียดายครูหลายคนนะคะไม่เห็นความสำคัญหรือว่าไม่เข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอกลับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนต่อนะคะ ว่าด้วยเรื่องกิจวัตรประจำวันมิ้นเคยสอนเรื่องนี้ไหมคะ
เคยค่ะ
มิ้นนำเข้าสู่บทเรียนอย่างไรบ้างคะ
ตอนนั้นเนี่ยมิ้นก็ชวนนักเรียนคุยค่ะถามเขาว่าวันวันหนึ่งนักเรียนทำอะไรกันบ้างแล้วก็พูดเรื่องของตัวเองว่าครูทำอะไรบ้างค่ะ
แล้วนักเรียนเข้าใจสถานการณ์ไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะนักเรียนอาจจะพอเข้าใจแค่ว่าต่อจากนี้เราจะเรียนเรื่องการพูดคุยเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันกันแต่ว่าเรื่องสถานการณ์ไม่แน่ใจว่าเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่มินถามไปเนี่ยก็มีทั้งคนที่ไม่ตอบไม่ให้ความร่วมมือไปเลยหรือว่าคนที่ตอบแบบงงๆอะค่ะ
ครูว่าอาจจะไม่ใช่ว่านักเรียนเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือแต่น่าจะเป็นว่านักเรียนกำลังงงอยู่ว่าครูถามทำไมนะคะ สำหรับสถานการณ์ที่มิ้นนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ย ใครคุยกับใครคะ
เป็นครูคุยกับนักเรียนค่ะ
คุยที่ไหนคะ
ห้องเรียนค่ะ
คุยในห้องเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็จะไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราควรจะนำเข้าสู่บทเรียนยังไงดีคะ
ครูขอยกตัวอย่างหนังสืออากิโกะโตโทโมดาจินะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ย แต่งโดยคำนึงถึงองค์ประกอบของการสื่อสารและทักษะศตวรรษที่ 21 ค่ะในทุกบทของหนังสืออากิโกะนะคะ จะประกอบด้วย หน้าแรกที่เป็นตัวที่จะนำเข้าสู่สถานการณ์นี้เราไปดูหน้าบทที่ 5 กันเลยนะคะ ในหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าใน เปิดฉากมาก็จะมีว่าชื่อบท หลังจากชื่อบทก็จะมีตัวภาพ สำหรับตัวภาพกับชื่อบทเนี่ยจะเป็นตัวที่นำเข้าสู่สถานการณ์ได้ สมมุติว่า
ค่ะ
มิ้นเป็นนักเรียนของครูนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดู
ค่ะ
บทนี้ชื่อบทอะไรคะ
ชื่อชีวิตประจำวันค่ะ
โอ้ในรูปเนี่ยมีใครคุยกับใครอยู่คะ
มีอากิโกะกับสุริรัตน์กำลังคุยกันค่ะ
เอ๊ะแล้วเขาคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย
ดูจากภาพแล้วมีทั้งภาพอ่านหนังสือฟังเพลงแล้วก็นอนน่าจะเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันนะคะ
เพียงแค่นี้ นักเรียนก็จะเห็นสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนที่ถัดไปนะคะก็จะมีเกี่ยวกับคำถามทีนี้ตัวคำถามเนี่ยจะเป็นการนำเข้าสู่เนื้อหาของการสนทนานะคะเรามาดูคำถามของบทนี้กันนะคะ ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยจนถึงเข้านอนเนี่ยนักเรียนทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาเป็น นักเรียนร่วมกันตอนนี้ครูขอเป็นนักเรียนนะคะแล้วก็มิ้นก็เป็นนักเรียนนี้เราจะคุยเรื่องนี้กัน เธอตื่นกี่โมงอะ
เราเหรอเราตื่นตี 5เธอละตื่นกี่โมง
อุ้ยเราตื่น7 โมง
โอ้ยทำไมตื่นสายจังเลยแล้วจะมาโรงเรียนทันเหรอ
บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนวิ่งไปแป๊บเดียวทันแต่ว่าเราไม่กินข้าวเช้านะพอเรารีบอาบน้ำแล้วเราก็ไปโรงเรียนเลย
อ๋อเหรอเราเนี่ยต้องกินข้าวเช้าแต่กินมาบนรถ
อ๋อเหรอโอ้ดีเนาะมีรถด้วย เอ๊ะแล้วเธอนอนกี่โมงอะ
สัก4-5 ทุ่มก็นอนแล้ว
โอ้ยนอนเช้าจังเลยเรานอนเนี่ยเที่ยงคืนแน่
ทำไมนอนดึก
เราเล่นเกม
อ๋อ
นะคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่นักเรียนคุยกันแม้ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ตามตรงนี้เนี่ยมันคือเรื่องเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนักเรียนจะทราบเลยว่าในบทนี้เขาจะเรียนด้วยเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ในกรณีที่ ให้คุณครูเนี่ย ถามนักเรียน มิ้นว่าจะถามได้เยอะไหมเนี่ย
อย่างคำถามเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมคะว่า นักเรียนตื่นกี่โมงก็น่าจะถามได้แค่ไม่กี่คนนะคะ
เนาะ ทีนี้เนี่ยการที่ให้คุณครูถามคำถามนักเรียน มิ้นว่าศูนย์การเรียน รู้เนี่ยอยู่ที่ใครคะ
ก็จะอยู่ที่ครูค่ะเพราะว่าครูเป็นคนควบคุม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรู้เนี่ยจะไปศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะไปอยู่ที่คุณครูทันทีแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเช่นให้นักเรียนคุยกับนักเรียนตรงนี้เนี่ย ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะไปอยู่ที่นักเรียนนะคะเพียงปรับเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อยกิจกรรมก็จะเปลี่ยนไปค่ะ การทำแบบนี้มันดีตรงไหนทราบไหมคะมันดีตรงที่ว่าเราให้นักเรียนเป็นผู้คิดและก็เป็นผู้พูดซึ่งเป็น active learning มากกว่าค่ะ ครูอยากให้มิ้นดูพีระมิดการเรียนรู้วันนี้นะคะ จะเห็นว่าการอภิปรายกลุ่มจะอยู่ในช่องของ active learning แต่ถ้าการฟังครูพูดจะอยู่ในช่องของ passive learning ซึ่งประสิทธิภาพในการจดจำนั้นต่างกัน ถ้าเราให้เขาคิดและพูดในสิ่งที่เขาคิดในกลุ่ม เขาจะจำได้ถึง 70% แต่ถ้าให้นักเรียนฟังเฉยๆ ก็ไม่เกิน 20% และหากมีการลงมือปฏิบัติ และนำไปประยุกต์ใช้ หรือสอนคนอื่น เราจะเห็นเปอร์เซ็นต์ในการจดจำก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ การพูดคุยกับเพื่อนๆ นักเรียนก็จะเข้าใจเนื้อหาของบทนี้ ว่าจะต้องคุยอะไรกันบ้าง และเขาก็จะเห็นภาพชัดและจดจำได้ง่ายด้วยค่ะ หลังจากที่ทราบเนื้อหาแล้วนะคะ ขั้นถัดไปเราก็ควรจะให้นักเรียนทราบเป้าหมายของการเรียนรู้ค่ะ ว่าหลังจากที่เขาเรียนจบบทนี้ เขาจะสามารถเอาภาษาญี่ปุ่นไปใช้ในการสื่อสารเรื่องใดได้บ้างนะคะ
อาจารย์คะการรับทราบเป้าหมายการเรียนรู้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแรงจูงใจด้วยไหมคะ
ครูว่าก็เกี่ยวนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่ทราบเป้าหมายเลย เราจะเป็นยังไงคะมิ้น
ก็น่าจะขาดความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเรากำลังจะมุ่งไปในทิศทางไหนแต่ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายเนี่ยเราก็จะทราบว่าเรากำลังจะมุ่งไปหาอะไรค่ะ
ใช่ค่ะ และในตอนท้ายเราก็ควรจะให้นักเรียนเนี่ยได้ประเมินตนเองว่าบรรลุเป้าหมายหรือเปล่านะคะ มิ้นว่ามันมีประโยชน์ยังไง
ก็นักเรียนก็จะได้ทราบว่าตัวเองทำอะไรได้แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในช่องของเรื่องการทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักปรับปรุงตนเองนะคะ หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของการนำเข้าสู่สถานการณ์แล้วเราก็ทราบเนื้อหาแล้วเราก็ให้รู้เป้าหมายในการเรียนรู้แล้วขั้นถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการให้นักเรียนสังเกตเห็นเองว่าในสถานการณ์นั้นๆเราใช้ศัพท์สำนวนอะไรได้
อาจารย์คะในการสอนรูปแบบก่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่าอาจารย์หลายท่านรวมถึงตัวมิ้นเองด้วยนะคะเราจะเอาไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์ขึ้นมาสอนก่อน แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่ เราไม่สอนให้นักเรียนเนี่ยได้สังเกตเองว่าในสถานการณ์นั้นๆมีคำศัพท์มีสำนวนอะไรขึ้นมาบ้างมันจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะมิ้นแต่แทนที่ครูจะเป็นคนอธิบายเดี๋ยวจะให้มิ้นเนี่ยทดลองเป็นนักเรียนแล้วเดี๋ยวมาตอบครูด้วยนะคะว่ามันให้ผลที่แตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวครูจะเริ่มต้นจากเป้าหมายของการสื่อสารเลยนะคะแล้วก็อยากให้มิ้นเห็นความสำคัญของสถานการณ์ด้วย มิ้นพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ครูเริ่มต้นเลยนะคะ ธงไม้เสกม่องก๋อมา
อันนี้อาจารย์พูดว่าอะไรล่ะคะ
อันนี้ครูจะใส่สถานการณ์ลงไปนะคะ ครูถือมะม่วง น่ากินมาหนึ่งจานแล้วครูยื่นไปที่มิ้นแล้วครูก็พูดว่าธงไม้เสกม่องก๋อมา
อันนี้อาจารย์น่าจะถามว่ากินมะม่วงไหมใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมครั้งแรกถึงตอบไม่ได้
เพราะว่าครั้งแรกได้ยินแต่เสียงของอาจารย์ค่ะไม่มีสถานการณ์
นะคะทีนี้มิ้นจำได้ไหมว่าสถานการณ์ที่ก็คือเชิญชวนว่าเขาจะกินสิ่งที่เราถือมาหรือเปล่านะคะตรงนี้เขาใช้ศัพท์สำนวนอะไร
อันนี้คลับคล้ายคลับคลาแต่ยังจำไม่ได้เลยค่ะ
นั่นเป็นเพราะว่ามิ้นฟังไปแค่2ครั้งเองนะคะอันนี้เนี่ยในการฟัง ศัพท์สำนวนในการที่จะใช้ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า input ค่ะ input จำเป็นที่จะต้องมีปริมาณที่มากพอแล้วก็ตัว input นี้ควรจะเป็นแบบ i plus 1นะคะ i plus 1 ที่ว่าเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องมีส่วนที่นักเรียนเนี่ยเรียนรู้มาแล้วกับส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนถึงจะได้ เดาได้ว่าพูดอะไรบ้างนะคะทีนี้ครูจะขอ นำเสนอแบบ input แบบ i plus 1 เพื่อที่มิ้นจะได้ฟัง dialog ได้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมิ้นดูภาพนะคะแล้วครูเนี่ยแล้วก็ฟังเสียงที่ครูพูดไปด้วยนะคะ
ค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเลยนะคะ A ม่องก๋อ
มองกัว
B เพ่งก๋อ
เพ่งกัว
C โรงงาน
โรงงาน
D โทลิน
โทลิน
เอาอีกสักครั้งไหม
ค่ะ
A ม่องก๋อ
มองกัว
B เพ่งก๋อ
เพ่งกัว
C โรงงาน
โรงงาน
D โทลิน
โทลิน
ขั้นต่อไปเดี๋ยวครูจะ confirm ว่ามิ้นจำคำศัพท์ได้หรือยังมิ้นตอบว่ามันเป็น A B C หรือ D นะคะ
ค่ะ
ม่องก๋อ
A ค่ะ
โทลิน
ดีค่ะ
苹果
B ค่ะ
โรงงาน
C ค่ะ
โอเค เก่งมากนะคะงั้นต่อไปเราจะมาฟัง dialogue กัน แล้วฟังว่าครูเนี่ยชวนทานอะไร โอเคไหม同埋食芒果嘛
ทานมะม่วงไหม
同埋食榴蓮嘛
ทานทุเรียนไหม
同埋食蘋果嘛
ทานแอปเปิ้ลไหม
同埋食龍眼嘛
ทานลำไยไหม
โอเค เก่งมากมินนะคะ ขั้นถัดไปเดี๋ยวครูจะให้ฟัง dialogue อีกอันหนึ่งซึ่งมันมีเพิ่มเติมเข้ามาว่าคนนั้นน่ะเขาจะทานด้วยหรือเปล่า ลองฟังดูนะคะ同埋食芒果嘛啊芒果我鍾意
อันนี้น่าจะทานใช่ไหมคะ
นะคะ ต่อไปนะคะ同埋食榴蓮嘛榴蓮啊我鍾意
อันนี้ก็ทาน
同埋食龍眼嘛โรงงาน冇乜鍾意
อันนี้ไม่ทาน
同埋食蘋果嘛啊蘋果我鍾意
อันนี้ทานค่ะ
มิ้นพอจับได้ไหมคะว่าใน dialogue เชิญทานแล้วก็ ตอบรับตอบปฏิเสธไม่ทานเนี่ย เขาใช้สำนวนอะไรบ้าง
สำนวนที่ถามว่าจะทานไหมก็คือถงไมเซกจุดจุดจุดมา ใช่ไหมคะ ส่วนถ้าตอบว่าทาน หนูมินได้ยินคำว่าจงหงี ส่วนไม่ทานก็มีคำว่าจงหงีเหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะมีคำอื่นมาด้วย ซึ่งมินยังไม่ค่อยทัน
โอ้นั่นเป็นเพราะว่ามิ้นฟังไปแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก Input เนี่ยมันต้องมีปริมาณที่มากพอ เขาถึงจะได้จับสำนวนนั้นได้นะคะ ทีนี้มิ้นเห็นหรือยังคะว่าในการเรียนแบบ2รูปแบบนี้ก็คือแบบที่ครูสอนไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์เลยกับการให้นักเรียนสังเกตเห็นเองว่าในสถานการณ์นั้นๆใช้ศัพท์สำนวนอะไรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
จากที่มินทดลองเรียนเมื่อสักครู่นี้ อย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ท้าทายดีค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้ลองพยายามคิดด้วยตัวเองก่อน อย่างที่สองคือ เพราะเรารู้สถานการณ์มาแล้วว่านี่คือการชวนให้ทานอะไรสักอย่าง ดังนั้นต่อไปถ้าเราเจอสถานการณ์นี้อีก เราก็สามารถดึงสำนวนนี้ขึ้นมาใช้ได้เลย รู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็สะดวกดีค่ะ อย่างที่3คือรู้สึกว่าไม่ยากจนเกินไป เพราะว่าอาจารย์ค่อยๆสอนไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ได้ฟังบ่อยครั้งทำให้ติดหูค่ะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอาจารย์ก็ให้อินพุตมิ้นมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ สงสัยว่า มีกำหนดไหมคะว่าควรจะมีกี่รอบถึงจะดีที่สุด
มันก็มีนะมิ้นในทฤษฎีเนี่ยเขาพูดไว้ว่าควรจะให้อินพุตนักเรียนเนี่ยฟังประมาณสัก 4-7 ครั้งค่ะ
ค่ะ คราวนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าในการเรียนภาษาอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย อย่างแรกเลยคือเราต้องมีสถานการณ์ก่อน จากนั้นก็ควรจะมีโอกาสได้ลองสังเกตด้วยตัวเองว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยมีคำศัพท์หรือสำนวนอะไรขึ้นมาบ้าง อย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการฝึกสำนวนแล้วก็คำศัพท์นั้นๆให้คล่องปากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะมาต่อในคราวต่อไปกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ